ก็กราบสวัสดีครับพี่ๆทุกคนครับ คลิปนี้นะครับผมก็จะมารีวิวพระงานของลูกค้านะครับ ที่เอาไปเลี่ยมกรอบให้นะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ผมขอพูดถึงหลาย ๆ เรื่องก่อนนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ขออนุญาตพูดถึงพี่วินนะครับ พี่วินนะครับรบกวนทักบ้านเขียวผมมาหน่อยนะครับ พี่เพราะว่าพี่ได้สั่งพระศิวลีผมไว้นะครับ เป็นพระศิวลีองค์แบบนี้แหละนะครับ องค์แบบนี้แหละนะครับ พี่สั่งผมไว้แล้วตอนนี้ผมหาได้แล้วนะครับ แล้วก็เอาไปเลี่ยมให้เรียบร้อยแล้วนะครับนะพี่ได้สั่งผมไว้ผมก็เก็บไว้ให้แล้วเนาะนะครับนะทักหาผมหน่อยไม่ใช่อะไรหรอกเพราะว่าตอนเนี้ยผมหาบ้านเขียวพี่ไม่เจอนะครับ ถ้าผมได้มาอย่างเงี้ย ผมหาพี่ไม่เจออย่างเงี้ยถ้าผมเอามารีวิวอย่างเงี้ย ถ้ามีพี่ๆเขารับไปเนี่ย ผมกลัวพี่จะว่าผมไงนะครับนะพี่ทักบ้านเขียวผมมาใหม่หน่อยเด้อแกน่าจะชื่อว่าพี่วินนะครับนะอ่ะประมาณนี้แหละพูดผิดๆถูกๆนะครับ เมื่อกี้นะครับก็เพิ่งวิ่งรถไปเอาพระที่ร้านเลี่ยมพระมานะครับนะพี่เขาได้จองไว้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นพระศิวลีนะครับ เป็นปี17เป็นเขี้ยวงูนะครับ หายากหายากโคตรๆนะครับ ผมเพิ่งได้องค์นี้มาเป็นองค์ที่2นะครับ เป็นปี17นะครับ พระศิวลีเนี่ยถ้าเป็นอย่างเงี้ยมันจะเป็นปี 2500 ถึงปี 15นะครับ ถ้าเป็นแบบของผมเนี่ยที่ผมแขวนอยู่เนี่ยนะครับ อันนี้จะเป็นปี 2500 ถึงปี 15นะครับ จะมีย่ามนะครับ แต่ถ้าไม่มีย่ามนะครับ จะเป็นเนื้อดิน ถ้าเป็นเนื้อดินมันจะไม่มีย่ามราคาก็หลักหมื่นนะครับนะแต่หายากนะครับ น้อยคนที่จะมีนะสำหรับองค์ที่ไม่มีย่ามนะครับ หลักหมื่นนะครับ แต่ถ้าเป็นองค์แบบนี้นะครับ จะหลักร้อยหลักพันนะครับ แต่จริงๆแล้วราคา standard จะอยู่ที่หลักพันนะ1,100 1,200 1,300อย่างเงี้ยอันนั้นคือพระเปล่าๆนะครับ แต่ตอนนี้ราคาก็ลงนะครับ ลงมาเหลืออยู่800-900นะครับ ถ้าออกบัตรด้วยมันก็ราคาหลักพันประมาณ1,400 1,500 2,000ประมาณนั้นนะครับ แต่ส่วนใหญ่จะไม่เกิน 2,000 หรอกนะครับ ยกเว้นซะจากว่าจะเป็นองค์แชมป์นะครับ สวยแชมป์อ่ะนะครับ ฐานหมอนอย่างเงี้ยนะครับ เนื้อดำผงน้ำมันใบลานสีดำอะไรอย่างเงี้ย แบบนั้นอาจจะแพงนะครับนะแต่ต้องสวยแชมป์นะราคาถึงจะขึ้น 2,000 ได้นะครับ ต้องมีบัตรด้วยนะครับอ่ะขอพูดถึงพระพี่เขาก่อนแล้วกันนะครับ นี่นะครับ เป็นพระศิวลีปี17นะครับ อันนี้เขาปั๊มขึ้นมาใหม่นะครับเขาสร้างขึ้นมาใหม่นะ ไม่เหมือนอันนี้นะ ถ้าเป็นอันเนี้ยเขาจะสร้างเรื่อยๆนะครับ สร้างตั้งแต่ปี 2500 นะครับ แต่ส่วนใหญ่เขาจะบอกว่าเป็นปี 2500 ถึงปี 15 นะครับ ส่วนใหญ่นะครับ นี่ อันนี้ผมก็ได้มาจากสายตรงหลวงพ่อกวยอีกทีหนึ่งนะครับ องค์นี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ แต่องค์เนี้ยมันจะหย่อนสวยนะครับ มันจะหย่อนสวย แต่ถ้าแบบสวยๆอ่ะ ถ้าเป็นรุ่นนี้นะ ถ้าเป็นปี 17 แบบสวยๆนะครับ มันจะเห็นจีวรเป็นริ้วแบบนี้เลย ราคา 2,000 อัพนะครับ ถ้าเป็นเนื้อผงน้ำมันปี 17 นะ ราคาจะ 2,000 อัพเลยนะครับ เพราะว่าทันหลวงพ่อกวยด้วยไงนะครับ จะถูกจะแพงอ่ะมันอยู่ที่ความสวยด้วยนะครับ จะถูกจะแพงมันขึ้นอยู่ที่ความสวยด้วย อ่ะขออนุญาตพูดถึงพระองค์อื่นบ้างนะครับ พระองค์อื่นนะครับ คลิปล่าสุดที่ผมได้ลงไปนะครับ ผมก็จะพูดถึงเรื่องพระสมเด็จหลังศิวลีด้วยเนาะนะครับ องค์สมเด็จหลังศิวลีนะครับ ที่ผมได้มาเนี่ยจะเป็นพิมพ์คะแนนด้วยนะครับ จะมีพิมพ์คะแนนออกวัดราชนัดดานะครับ เนี่ยพี่เชื่อไหมองค์เนี่ย ผมซื้อมา 2,000 พร้อมบัตรนะครับ เนี่ย พร้อมบัตรนะ พระเปล่าๆกับบัตรผมซื้อมา 2,000 บาท รู้ไหมวันเนี้ยที่ผมได้มาเท่าไหร่ ผมไม่บอกแล้วกันว่ากี่ร้อย บอกแต่ว่าผมได้มาหลักร้อยแล้วกัน ผมแบบผมอึ้งเลยฮะ ร้อยหลักร้อย แต่ผมซื้อมา 2,000 อ่ะ <laughs> ผมซื้อมาจากสายตรงอ่ะ <laughs> พร้อมบัตรนะครับ เนี่ยผมซื้อมา 2,000 นะ แล้วผมไปทำกรอบอีก500มันก็จะเป็น 2,500 นะครับ ถ้าผมจะปล่อยเนี่ยผมต้องปล่อย 2,600 ส่งฟรีผมได้กำไรประมาณ50 บาท อันนี้ผมคิด นะครับ ต้นทุนองค์เนี่ยอยู่ 2,500 นะครับ ราคาตอนนี้นะ รวมกรอบรวมบัตรรวมอะไรด้วย 2,500 นะ ผมก็แบบโอ๊ยอะไรวะเนี่ย แล้วองค์เนี่ยผมได้มาเป็นองค์แรกด้วยไงที่เป็นหลวงพ่อกวยที่แท้ทันนะครับ ที่ไม่ใช่ย้อนยุคนะ ผมได้องค์นี้มาเป็นองค์แรกนะครับ ผมก็เลยแบบเอาไปขึ้นคอนะครับ นะตอนนี้ก็กำลังคิดจะเปลี่ยนอยู่นะครับ เพราะว่า อยากได้ พิมพ์ใหญ่นะครับ อยากได้พิมพ์ใหญ่ ผมอยากได้พิมพ์ใหญ่ที่ออกวัดโฆสิตารามโดยตรงนะที่ข้างหลังจะเป็นพระศิวลีที่บล็อกมันจะขยื่นซ้ายขยื่นขวาแบบนั้นอ่ะจะแพงหน่อยนะครับ อ่ะ ผมได้มาประมาณ4องค์มั้งพิมพ์เนี่ย มันเห็นชัดไหมอ่ะ ผมได้พิมพ์นี้มา4องค์อ่ะหลักร้อยอ่ะ ผมแบบ มึนเลยอ่ะ <laughs> เนี่ยจะเป็นยันเรียงนะครับจะเป็นยันเรียงนะณชาลีติจะมีอักษรอักขระอยู่4ตัวนะครับอ่านว่าณชาลีติเนาะพระศิวลีนะครับ เนี่ยผมได้พิมพ์นี้มา4องค์หลักร้อยอ่ะ เนี่ย พร้อมบัตรแต่องค์เนี่ยพร้อมบัตรที่ผมได้มามันไม่มีบัตรแต่ว่าจะมีกล่องเดิมกล่องเดิมจากวัดเลยนะครับ หน้ากล่องก็จะเขียนว่า อะไรนะสมเด็จสารพัดดี ออกวัดราชนัดดา พิธีอะไรสักอย่างนี่แหละแล้วก็ปี16นะครับ นะประมาณนั้น เฮ้ยเหนื่อย วันนี้ซื้อพระโคตรเยอะเลยนะครับซื้อพระโคตรเยอะเลยอีกประมาณ3วันนะครับพระถึงจะมาส่งนะครับเขากำลัง เคลียร์ใบจองอะไรของเขาอยู่ก็ไม่รู้นะเป็นครั้งแรกเลยที่ผมเข้าไปซื้อแบบนั้นนะครับมีพี่พาไปนะครับ เราก็ไม่ทันเกมเขาเนาะเราไม่เคยไป เขายกมือเราก็ยกตามนะครับ ที่ไหนได้โอ้ย ขนาดเขาอุตส่าห์บอกราคาก่อนแล้วนะผมยัง คิดช้าทำช้าเลยยังยกมือช้าเลย นะครับ อย่างเสือปี19หลวงพ่อกวยเงี้ย ผมนั่งคิดอยู่เฮ้ย ผมจะเอากี่องค์ดีวะสุดท้ายได้มา3องค์นะครับก็เก็บไว้1องค์นะครับเพราะว่ามันของหายากนะครับ สำหรับเสือมหาอำนาจหลวงพ่อกวยปี19นะมันหายากนะครับ ผมกังวลพระรุ่นนี้มากเลยอะไอ ที่ผมบอกไปพระอะไรนะ ที่ปี18นะครับที่พิธีจตุรพิธพรชัยนะครับอันนั้นน่ะเป็นพระปลุกเสกดีมากหลวงปู่ดูก็ปลุกเสกหลวงปู่ศรีปลุกเสกหลวงพ่อกวยปลุกเสกนะครับเป็นพิธีจตุรพิธพรชัย นะครับปี18แต่ว่าราคาเล่นหากันไม่แพง นะครับถ้าค้นหาในเว็บอะราคาจะอยู่ประมาณ 1,100 1,200 1,300 นะครับ แต่ที่ผมได้มาหลักร้อยผมได้มา6องค์นะครับ มันเป็นพระ ถ้าถามว่าสวยไหมมันก็ไม่ค่อยสวยถามว่านิยมไหมผมก็คิดว่าไม่ค่อยนิยม แต่ว่ามันเป็นพระที่แบบพิธีดีไง นะครับผมก็กังวลใจเนี่ยว่าผมได้มาผมไม่รู้ว่าผมจะปล่อยได้หรือเปล่านะครับไม่เห็นมีใครถามถึงเลยนะครับ นะอันนี้แบบซื้อแบบประกันมาเลยนะเป็นครั้งแรกเลยที่เข้ากลุ่มใหญ่เนี่ยนะครับไปยกมือซื้อกับเขาเนี่ยเป็นครั้งแรกเลยนะครับปวดหัวยังไม่หายเลยเนี่ย มันเครียดนะครับมันเครียดเรา ทุนเราน้อยไงเราต้องคำนวณคิดไปด้วยซื้อไปด้วยคิดไปด้วยคำนวณไปด้วยนะครับมัน สถานการณ์จริงอ่ะมันคิดอะไรไม่ออกเลยนะครับพอเจอสถานการณ์จริงผมคิดอะไรไม่ออกเลย ก็ได้มาก็เยอะอยู่นะครับเป็นครั้งแรกที่ซื้อพระเยอะเยอะขนาดนี้นะครับ ถามว่าเยอะไหมมันก็ไม่เยอะหรอกแต่ว่าเงินเนี่ยมันเยอะนะครับ เพราะว่าซื้อประกันมานะครับ เหนื่อยใจ ขอ ดูพระรุ่นนี้ก่อน ผมว่าพระรุ่นนี้คงไม่มีใครซื้อผมแน่เลยอะ ผมขาย200 บาทมีใครซื้อไหมผมได้กำไร30 บาท ไม่แน่นะอีก10 ปี20 ปีอาจจะขึ้นหลักแสนก็ได้นะ <laughs> เป็นเหรียญแจกแม่ครัวนะครับปี62นะย้อนยุคนะครับอันนี้ออกวัดโกสิตารามนะครับ ถ้าเป็นปี21อ่ะเขาขายกันอยู่ประมาณ 7-8 หมื่นนะครับเนื้อทองแดงสวยๆอ่ะผมเฮียหนงเขาขายอยู่นะครับตอนนี้ เฮียหนงกิ่งแก้วนะ ลูกพี่ผมเอง <laughs> อ่ะวันนี้ก็จะเอาพระลูกค้ามาโชว์ประมาณนี้นะครับ เป็นเขี้ยวงูนะครับเป็นเขี้ยวงู ยังไม่ได้ทักหาพี่เขาเลย อ่ะสุดท้ายนี้นะครับพี่ๆท่านใดนะครับสนใจวัตถุมงคลหลวงพ่อกวยนะครับถ้าอยากได้แบบราคาถูกๆนะครับ มาสอบถามมาปรึกษาผมได้นะครับผมสามารถซื้อพระ หลวงพ่อกวยในราคาถูกได้นะครับนะแต่ถ้าพี่ไปซื้อเองอ่ะผมก็ไม่รู้หรอกว่าพี่จะได้ราคาเท่าไหร่แต่ว่าถ้าแบบพี่ให้ผมหาให้นะครับอาจจะใช้เวลานิดนึงประมาณ1อาทิตย์2อาทิตย์นะครับอาจจะใช้เวลานิดนึง ถ้าพี่อยากได้ในราคาถูกๆเนี่ยยกตัวอย่างเช่นพระศิวลีเนี่ย นะครับพี่อยากได้ราคาไม่เกิน 1,000 บาทอยากได้ราคาไม่เกิน 1,500 บาทนะครับผมสามารถหาให้ได้นะครับพอจะหาให้ได้นะครับความสวยความอะไรก็อีกเรื่องนึงนะครับแต่ก็จะพยายามหาสวยๆมาให้นะครับ นะแต่ถ้าใครอยากได้ ครบชุด ครบชุดแบบจบทีเดียวเลยอะทั้งเลี่ยมกรอบหรือพร้อมบัตรอย่างเงี้ยทั้งเลี่ยมกรอบทั้งพร้อมบัตรเนี่ยราคามันจะไม่เกิน 2,000 บาท อันนี้ผมตีกว้างๆไว้เลยนะบางทีก็ไม่เกิน 1,500 มันแล้วแต่องค์นะครับมันแล้วแต่องค์ นะครับแต่ถ้าแบบอยากได้พระเปล่าๆไม่เอาเลี่ยมไม่เอาบัตรนะครับราคาก็จะอยู่ประมาณ 700-800 นะครับราคาก็จะอยู่ประมาณ 700-800 นะอันนี้พูดถึงพระเปล่าๆนะครับแต่ถ้าเลี่ยมด้วยออกบัตรด้วยนะครับ ราคามันก็จะ ประมาณ 1,500 ไม่เกิน 2,000 นะครับอันนั้นคือสวยครบจบทุกอย่างนะครับอ่ะก็ขึ้นอยู่ที่ใครจะชอบนะครับ ตอนแรกว่าจะจบคลิปแล้วขอพูดอีกหนึ่งเรื่องนะครับ เฮียหน่งนะครับเขาได้สอนผมมานะครับเขาบอกว่าการที่เราจะเป็นเซียนพระเนี่ยอย่าไปยึดติดกับบัตรรับประกันมากจนเกินไปนะครับนี่บัตรรับประกัน อย่าไปยึดติดมากจนเกินไปถ้าเรายึดติด กับบัตรรับประกันพระแท้เนี่ยเราจะดูพระไม่เป็นนะครับเฮียหน่งเขาบอกอย่างนี้นะครับถ้าเรายึดติดกับบัตรมากเกินไปเราจะดูพระไม่เป็นเลย สมัยก่อนนะครับมันไม่มีบัตรรับประกันนะครับเขาศึกษาเขาส่องเขาดูพิมพ์ดูบล็อกศึกษาทุกอย่างนะครับจนเขา มีความรู้จนกลายเป็นเซียนนะครับคนสมัยก่อนนะ คนสมัยก่อนเขาจะไม่มีบัตรกันนะครับแต่ทุกวันนี้ทำไมถึงมีบัตรนะครับเพราะว่าคนจีนนะครับ คนจีนเขาจะขอบัตรรับรองนะครับ พอคนนั้น ขอบัตรรับรองคนนี้ขอบัตรรับรองนะครับมันก็เลยเกิด อีกอาชีพหนึ่งมาคืออาชีพ รับออกบัตรรับประกันพระแท้นะครับมันก็เลยมีอาชีพเพิ่มขึ้นมาก็คืออาชีพแบบออกบัตรรับประกันพระแท้นะครับแต่ก็ต้องดูด้วยว่าสถาบันไหนเขาดีนะครับ นะแต่ใหญ่ๆก็มีใครบ้างนะ มีพี่ป๋องสุพรรณพี่เอ็มหัดเทพพี่โทนบางแค แล้วก็กลุ่มสายตรงหลวงพ่อกลวยนะครับ มีอะไรอีกว่านึกไม่ออกว่ะ มันมีหลายสถาบันอยู่นะครับมันมีหลายสถาบันอยู่หลักๆก็จะประมาณนี้ละกันเนาะนะครับเท่าที่นึกออก นะครับ นั่นแหละเฮียเขาก็ได้สอนผมว่าอย่าไปยึดติดกับบัตรมากจนเกินไปนะครับ การมีบัตรเนี่ยมันก็ มีทั้งดีแล้วก็ไม่ดีเนาะนะครับแต่ส่วนใหญ่มันก็จะเป็นเรื่องดีนะครับส่วนใหญ่เรื่องดีมันก็คือแบบเราสบายใจไงนะครับมีบัตรรับรองให้เราอะไรอย่างนี้นะครับข้อเสียก็คือมันอาจจะทำให้เรา ดูพระไม่เป็นนะครับเราเห็นบัตรเราก็คิดว่าแท้ไงแต่จริงๆพระเราอาจจะไม่แท้ก็ได้มีอีกหนึ่งตัวอย่างนะครับก็คือพี่โทนบางแคล่าสุดนะครับที่มีดราม่าล่าสุดนะครับมีคนมาออกบัตรหลวงปู่ทิมนะครับที่พี่โทนบางแคเขา สถาบันของพี่โทนบางแค แท็กอะนะครับ บัตรแท้ในรูป ก็แท้นะครับพระในรูปบัตรอะก็แท้แต่พระองค์จริงไม่แท้ก็คือเขาสวมรอยนะครับสมมติว่าอันเนี้ยคือบัตรรับประกันแท้นะครับแท้ทุกอย่างนะ รูปพระในบัตรก็แท้ แต่อันนี้ยกตัวอย่าง นะครับ แต่พระองค์เนี่ยไม่แท้นะครับ แต่เขามาไลฟ์สดอย่างเงี้ย พระองค์นั้นน่ะราคาน่าจะหลักแสนนะครับ แต่เขาขาย60,000 บาท ขาย60,000หลวงปู่ทิม60,000พร้อมบัตรรับประกันของพี่โทนบางแคนะครับ เนี่ย เอาไปขาย สุดท้ายเป็นไง บัตรแท้แต่พระเก๊นะครับ ไม่เชื่อก็ลองไปดูดราม่านะล่าสุดนะครับพี่โทนบางแคเขาลงไว้อยู่นะครับสำหรับเหรียญหลวงปู่ทิมนะครับเดี๋ยวนี้มันมีมิจฉาชีพแบบนี้ก็มีด้วยนะครับ เอาพระองค์จริงไปออกบัตรแท้ แต่ขายพระเก๊กับบัตรแท้ไปให้ลูกค้า โอ้โห เหลี่ยมจัดเลยนะครับโอ้แบบนี้ก็แย่นะ ค่าออกบัตรแค่เท่าไหร่เองนะครับ ประมาณ500 1,000ใช่ไหมนะครับ ลงทุน1,000สมมติละกัน สมมติว่าค่าบัตร1,000นะครับ แล้วก็มีพระเก๊หนึ่งองค์นะครับ เอาไปขายให้ลูกค้า60,000ขายผิดราคา จริง ๆเขาเล่นกันเป็นแสนแต่ไปขาย60,000นะครับ โอ้ลงทุนแค่พันเดียวกับพระเก๊หนึ่งองค์ ได้ตังค์60,000อ่ะ เออ ลงทุนแค่พันเดียวอ่ะแม่งหากินโคตรง่ายเลยนะครับ เห็นไหมเหมือนอย่างที่เฮียหน่งบอกเลยนะครับ อย่าดูที่บัตรอย่างเดียว ถ้าเรายึดติดกับบัตรนะครับ เราจะดูพระไม่เป็นนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับพี่ๆ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผม เดี๋ยวจะเอาพระมารีวิวให้ทีละองค์นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับเฮ้ยเหนื่อยมากๆ